ครับผมก็สวัสดีแฟนๆทาง YouTube นะครับ และก็สวัสดีแฟนๆทางแฟนเพจ Facebook นะครับ ที่ให้เกียรติติดตามรับชมช่องรถไถมือสอง นะครับของร้านเคสแทรกเตอร์อำเภอหนองกี่จังหวัดบุรีรัมย์ครับผม สำหรับวันนี้ก็ต้องกล่าวคำว่า สวัสดีส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ครับสำหรับวันนี้วันที่ 31 ธันวาคม 2564 ครับเป็นวันสิ้นปีครับวันสุดท้าย ก็ทางร้านก็ขออนุญาตทำคลิปนะครับอัปเดตรถก่อนสิ้นปีนะครับ แล้วก็อุปกรณ์ต่อพ่วง ซึ่งรถทั้งหมดของร้านเคสแทรกเตอร์นะครับอำเภอหนองกี่จังหวัดบุรีรัมย์ณตอนนี้นะครับเหลือทั้งหมด 31 คันนะครับวันนี้นะครับ 31 32 ครับ 32 คันออกไปส่งเมื่อเช้า 1 คันแล้วนะครับรถทั้งหมด 32 คันจัดส่งไป 1สำหรับวันนี้นะครับ แล้วก็ติดจองค้างส่งปีหน้าอีก 8 คันนะครับ ทั้งหมด 32 คัน ติดจองไป 9 ส่งไป 1 นะครับ ก็จะเหลืออยู่ประมาณ 20 กว่าคันครับที่ลูกค้าสามารถเลือกชมเลือกซื้อได้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขออนุญาตอัปเดตต่อ นะครับ เดี๋ยวขอเริ่มจากฝั่งนี้ก่อนแล้วกันนะครับ ฝั่งนี้มีอยู่ 2 คัน นะครับ เริ่มที่ L4018 ตัวนี้ครับ รถจดทะเบียนปี 60 นะครับ สภาพสวยเดิมๆเลยนะครับ ยางใหม่4เส้นเลยนะครับ สีเดิมนั้นไม่เคยขยับสักตัวครับ เครื่องคลัตช์ท้ายไม่เคยแกะนะครับ เดิมๆเลยยางใหม่4เส้น ชั่วโมงอยู่ที่1,000 กว่าชั่วโมงครับ รถเล่มทะเบียนปี 60 นะครับ สีเดิมทั้งคัน สวยๆเลยครับ สภาพ นะครับ สวยเดิมๆมาตัวนี้ยังไม่ได้ล้างนะครับผม มาใหม่ ราคาคันนี้อยู่ที่ 49,000 บาทนะครับ 49,000 บาทนะครับ ได้อุปกรณ์ 2 ชิ้นนะครับ แล้วก็แถมส่งฟรี 300 กิโลเมตรแรกครับ L40 ปี 60 ครับ ลูกค้าท่านใดสนใจนะครับ ก็ติดต่อมานะครับสำหรับคันที่ 2 นะครับ ก็จะเป็น M 5000 SU คันนี้เป็นรถจดทะเบียนปี 52 สภาพสวยเดิมๆเช่นกันครับ แต่ว่าคันนี้ติดจองไปแล้ว ขอบพระคุณลูกค้าอำเภอเสิงสางนะครับ ใกล้ๆหนองกี่นะครับ จองเอาไว้ขอบพระคุณอย่างสูงครับผมคันนี้ นะครับ ย้ายมาฝั่งนี้ครับฝั่งหน้าร้านทางนี้ เริ่มที่ L3408 DI คันนี้นะครับคันนี้ก็ติดจองเรียบร้อยแล้ว ขอบพระคุณลูกค้าอำเภอนางรองนะครับ มาจองเอาไว้นะครับ เดี๋ยวเราส่งหลังปีใหม่นะครับ เช็ครายละเอียดเพิ่มเติมให้ L5018 คันนี้ยังว่างนะครับ L5018 คันนี้เป็นรถจดทะเบียนปี 59 เล่มทะเบียนพร้อมครับ อุปกรณ์ 2 ชิ้นใบดันหันหลังนะครับ ราคาอยู่ที่ 479,000 บาทครับ 479,000 บาท ยางหน้าใหม่นะครับ ยางหลังเดิม นะครับ เก็บสีให้เรียบร้อยนะครับ L5018 ปี 59 หน้าหลัง 479,000 บาทครับ เครื่องเดิมไม่เคยแกะ ถัดมาเป็น M 5000 SU อีกหนึ่งคันครับจอดในร้านตรงนี้เก็บงานให้เรียบร้อยนะครับ ราคาอยู่ที่ 319,000 บาทครับวันนี้เดี๋ยวเก็บเพิ่มเติมอีกนิดนึงครับ ยังไม่เสร็จเรียบร้อยดีเท่าไหร่นะครับ ก็ยังมีสีด้านหน้าใบดัน นะครับ 319,000 บาทอุปกรณ์ 2 ชิ้นแถมส่งนะครับ M 5000 SU เป็นรุ่นยอดนิยมอีกรุ่นหนึ่งครับสำหรับทางร้านเคแทรกเตอร์คันรุ่นนี้ ถัดมาตรงนี้ก็จะเป็น L4018 อีกคันนึงครับคันนี้เป็นรถจดทะเบียน ปี คันนี้ปี 62 นะครับ คันนี้ปี 62 นะครับ ทะเบียนพร้อมครับยางหน้าใหม่ยางหลังเดิม นะครับเก็บสี คานไม่ดันให้แล้วก็ บนด้านบนฝากระโปรงนะครับนอกนั้นเดิมหมดนะครับคันนี้รถปี 62 ครับ ราคาตัวนี้ก็จะอยู่ที่ 399,000 บาทครับจะถูกกว่าคันนั้นนะครับ 399,000 บาทเพราะว่าทุนแต่ละคันมาอาจจะไม่เหมือนกันนะครับที่สูงแต่มาถูกก็เราก็ขายถูกกว่า 399,000 บาทครับคันนี้ นะครับ40 ปี 62 ครับ แล้วก็ด้านหน้าร้านตรงนี้ก็จะมีอุปกรณ์ต่อพ่วงของใหม่ครับซึ่งสีส้มๆนี้จะเป็นของค่ายนาซานะครับโรตารี่มี165กับ185แล้วก็ผานพรวน นะครับผาน6ผาน5 22แล้วก็ผาน6 24จะอยู่ด้านหลังนะครับมาเพิ่มนะครับ ตัวนี้เป็นโรตารี่นาซาและตรงนั้นจะเป็นมีของฟาร์มเทคแล้วก็มีของ PPK นะครับสั่งได้ นะครับสำหรับร้านเคแทรกเตอร์นะครับ นี่โซนด้านหน้าเดี๋ยวจะนำชมด้านในแล้วก็ทะลุหลังร้านเลยนะครับสำหรับทริปส่งท้ายปีนะครับนำชมทั่วร้านเลย นะครับทั้งหมด30กว่าคันนะครับ นี่เป็นค่ายฟาร์มเทคนะครับยังไม่ได้ประกอบนะครับเพราะว่าโรงงานส่งมาเป็นในชุดโครงเหล็กอย่างนี้เดี๋ยวเราประกอบ แกนค้ำฝาประกอบตะกีประกอบคานข้างบนให้เรียบร้อยเลย นะครับโรตารี่นาซามีเยอะครับ หางตัดหญ้าก็มีผานขุดมันอยู่ด้านหลังก็มีครับของใหม่ยกล่องใหม่นะครับ ไว้กับบริการ เข้ามาด้านในก็จะเป็นรุ่น L5018 ครับตรงนี้นะครับสภาพสวยเดิมๆรถปี61ตัวนี้ราคาอยู่ที่ 519,000 บาทครับคลิปที่แล้วผมแจ้งว่าแถมสำหรับคันนี้นะครับแถมเป็นผานพรวนใหม่นาซ่านะครับ ลูกค้าท่านใดสนใจ L5018 ครับสภาพสวยเดิมๆนางฟ้าเลยครับปี61น็อตไม่เคยขยับเช่นกันครับตัวนี้นะครับเดิมยางเดิม สีเดิมนะครับ สวยๆครับ 519,000 บาท2ชิ้นนะผานหลังใหม่นะครับแถมส่งยันมา49คันนี้ เก็บงานเรียบร้อยนะครับลูกค้าอำเภอโนนไทยโคราชจองเอาไว้ นะครับยื่นเรื่องธกสนะครับคันนี้ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงครับรอธกสอนุมัตินะครับ คันนี้ติดจองไปแล้ว ด้านหลังมาตรงนี้จะเป็น L34DI เก็บงานนะครับ ราคา อุปกรณ์1ชิ้นนะครับคันนี้ไม่มีใบดันลูกค้าเดิมซื้อมายังไม่เคยติดใบดันราคาแบบไม่มีใบดัน 189,000 บาทนะครับถ้าติดใบดันก็เพิ่มอีก 25,000 บาทเดี๋ยวทางเราติดให้ได้นะครับผม L3408DI เก็บงานเรียบร้อย ถัดมาเป็น L4708SP L4708SP ตัวนี้เป็นรถจดทะเบียนปี 58 ยางใหม่4เส้นเก็บงานเรียบร้อยนะครับสวยๆเลยนะครับ 449,000 บาทครับ 449,000 บาท นะครับ L4708 SP นะครับเก็บงานให้สวยยางใหม่4เส้น อุปกรณ์ไปดันผ่านหลังแถมส่งนะครับ ราคานี้ ตรงนี้ก็จะเป็นพวกยางมือสองนะครับเผื่อลูกค้าท่านใดอยากประหยัดก็แวะมาเลือกดูได้นะครับผมตรงนี้จะเป็นจุดเช็คซ่อมนะครับ ตรงนี้เป็น L4708 ตรงนี้เป็น DT ยังว่างอยู่นะครับ L4708 DT คันนี้น่าจะรถปี 55 นะครับ เครื่องเกียร์ไฮดรอลิกดีสมบูรณ์เลยครับ เก็บงานอยู่ เก็บสวยแล้วจบที่ราคา 379,000 บาทครับคันนี้ 379,000 บาท แล้วก็แถมส่งนะครับ ยางจะเป็นชุดนี้ครับล้อยางนะครับ เก็บสีไว้รอประกอบครับ วันนี้กับพรุ่งนี้แผนกช่างหยุดนะครับ ของร้านเคเอสแทรกเตอร์ 31 กับ 1 หยุดให้ช่างได้พักผ่อน เพราะว่าปีหนึ่งเราหยุดแค่ 2 วันนี้แหละครับ นะครับ ตัวนี้ M5000 SU นะครับ ลูกค้าจองเอาไว้แล้วนะครับกำลังเก็บงานให้นะครับ ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับ ได้คิวแล้วครับ ลูกค้าอยากได้เลิกวันที่ 3 มกรา ไม่รู้จะทันไหมนะครับ แต่ว่าก็แจ้งลูกค้าไปแล้วลูกค้าเข้าใจไม่เป็นไรนะครับ ทันก็ทันไม่ทันก็เลื่อนไปได้ เพราะว่า ช่างหยุด 2 วันนะครับกลัวจะไม่ทัน ถัดมาเป็น L3608 L3608 คันนี้ก็ยังว่างอยู่นะครับ สภาพกำลังเก็บเหมือนกันนะครับแต่โดยรวมเครื่องเกียร์ไฮดรอลิกดีนะครับ เก็บงานแล้วก็สวยครับคันนี้ ราคาอยู่ที่ 279,000 บาทครับคันนี้เก็บงานให้เรียบร้อยแถมส่งอุปกรณ์ 2 ชิ้นครับ 279,000 บาทนะครับ กำลังจะเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวรอประกอบนะครับ ทำสีเช็ครั่วซึมทำสีเปลี่ยนถ่ายเรียบร้อยหมดนะครับกรองน้ำมัน นะครับ เสร็จแล้วรอประกอบครับตอนนี้ ตรงนี้อยู่ในชุดโรงซ่อมนะครับก็จะมีอีกซีกด้านขวาตรงนู้น แล้วก็ในโรงรถตรงนู้น แล้วก็ฝั่งซ้ายตรงนี้ครับ จอดรอ เดี๋ยวผมจะพาวน ฝั่งซ้ายก่อนแล้วกัน เยอะดี นะครับ จุดซ้ายตรงนี้มีอยู่ 1 2 9 คันนะครับ ตรงนี้จอดอยู่ตรงนี้ 9 คันซีกซ้าย เริ่มที่ M5000 SU คันนี้ครับ สภาพสวยเดิมๆครับ ยังไม่ได้ล้างนะครับ สวยเดิมๆคันนี้ M5000 SU ยางหลังดอกสูงๆเต็มๆเลยครับยางหน้าเดี๋ยวเปลี่ยนเป็นยางใหม่ให้นะครับคันนี้ สวยๆครับ M5000 SU เดี๋ยว เช็คระบบเพิ่มเติมให้เช็ครั่วซึมไฟสีสันนะครับ แล้วแต่ลูกค้าต้องการนะครับ ตอนนี้สภาพเดิมๆอยู่นะครับรถยังไม่ได้ล้างครับรอล้างคันนี้จะเปิดราคาอยู่ที่ 359,000 บาทนะครับ 359,000 บาท ลูกค้าท่านไหนที่กำลังมองหาที่ไม่ทันรถสภาพสวยเดิมคันนี้เพิ่มเติมได้ครับเดี๋ยวยางหน้าเราเปลี่ยนให้ใหม่นอกนั้นสวยเดิมอยู่แล้ว นะครับ มีลูกค้าไม่ทันคันที่แล้วที่จอดอยู่หน้าร้านโทรมาบอกเสียดายมากคันนี้เลยครับโทรมาเลย นะครับ 359,000 บาท ส่วนจุดตรงนี้นะครับก็จะมี L34 34 คันนี้ยังสภาพเดิมอยู่ เดี๋ยวเก็บงานเพิ่มเติมให้ 189,000 บาทครับ เก็บงานเรียบร้อยแถมส่งนะครับ ปรับสภาพให้ใหม่ทั้งคันนะครับ 189,000 บาท จะไม่ใช่สภาพนี้ L4508 คันนี้ก็ยังเดิมๆครับ พวกนี้คือรถรอล้างนะครับ เข้ามายังไม่ได้ล้าง ก็ คันนี้เปิดอยู่ที่ 249,000 บาท เก็บงานให้เรียบร้อยแถมส่งนะครับ ราคาคร่าวๆไปก่อนเลยนะครับ L4708 นะครับ ส่วนคันนี้ยังไม่ได้มีใบดัน เอาไว้ก่อนได้ครับ เดี๋ยวสอบถามทีหลังก็ได้ครับคันนี้นะครับ กับคันนี้นะครับ สภาพยังไม่สวย ขออนุญาตผ่านไปก่อนเลยนะครับ L4508 DI พวกนี้จะเป็นรถ ล้างเสร็จนะครับ รอให้ลูกค้ามาเลือกชมถูกใจสั่งเก็บงานเพิ่มเติมตรงไหนได้เลยนะครับ L4508 DI คันนี้นะครับ น่าจะเป็นรถปี 53 นะครับ ราคาพร้อมปรับสภาพแถมส่งใบดันผ่านหลัง 279,000 บาทครับ 279,000 บาท ปรับสภาพให้ใหม่ทั้งคันนะครับ อุปกรณ์ 2 ชิ้นแถมส่งนะครับ ถัดมาเป็น L3608 นะครับ ราคารวมเก็บงานทำสวยครับ ปรับสภาพอย่างที่แจ้งนะครับ 279,000 บาทเช่นกันครับนะครับ L36 L4508 DT นะครับคันนี้ปรับสภาพเสร็จอยู่ที่ 249,000 บาทนะครับ 249,000 บาท M6040 อีกคันเหลือคันเดียวครับ M60 คันนี้รถปี 53 นะครับ เดิมเกือบทั้งคันนะครับ แล้วก็มีกระทะล้อหลังกับคานใบดันที่เก็บสีนอกนั้นเดิมๆนะครับ แล้วก็แผ่นหลังคาเป็นแผ่นหลังคาใหม่นะครับ M6040 คันนี้อยู่ที่ 439,000 บาทครับรถปี 53 นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นอุปกรณ์ต่อพ่วงมือสองนะครับ มีอีกหลายรายการนะครับ ยาวเข้าไปตรงโน้นนะครับ แล้วก็ของใหม่ก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ ก็จะมีผานขุดมันผานยกล่องหางตัดหญ้าใหม่อยู่ในโรงตรงนี้นะครับ แวะมาเลือกชมครับโรตารี่ผานพรวนผานบุกเบิกมีเกือบทุกรายการครับมีเยอะครับ ตราช้างไม่ตราช้างมี จุดตรงนี้ก็จะเป็นรถ ขนส่งครับ มีกระบะสไลด์6ล้อ อีกคันหนึ่งไปส่งรถที่หนองบัวลำพูครับเมื่อเช้า นะครับ รถเกี่ยวตอนนี้เหลือ2คันครับปานเจริญขายไปเมื่อวานคันหนึ่ง ก็จะเหลือโอ๊ต2018ครับคันนี้1คัน ปานเจริญคันนี้ติดจองเมื่อวานขอบพระคุณนะครับ เสี่ยใหญ่ทางบุรีรัมย์นะครับ เทรลเลอร์10ล้อเหลือ2คันครับ นะครับฮีโน่ทั้งคู่ครับ 495,000 บาทกับ 595,000 บาท ต่างกันที่เพลาเดียวกับ2เพลาครับ ตรงนี้ก็จะเป็นผานพรวนของนาซาอีกกลุ่มหนึ่งครับ12พวงครับ อยู่ตรงนี้มี622กับ624นะครับของนาซานะครับ เลือกชมได้ แล้วก็ถัดมาก็จะเป็นแมคโครคูโบต้านะครับ K91 ครับตัวนี้นะครับ ราคาอยู่ที่379,000 บาทครับคันนี้ 379,000 บาทเก็บงานเรียบร้อยครับ ไปลุยงานมายังไม่ได้ล้างนะครับ เครื่องดีนะครับ ปั๊มแรงดีนะครับ ใช้งานปกติครับช่วงลงช่วงล่างดี นะครับ เก็บงานให้แล้วนี่ไปลุยงาน นะครับ นะตีป่ามานะครับ ตัวนี้ L 3608สภาพสวยเดิม อันนี้ลูกค้า จาก อำเภอละหารทรายจองเอาไว้ขอบคุณอย่างสูงนะครับถ้าจำอำเภอผิดต้องขออภัยลูกค้าจองเอาไว้แล้ว M6040 คันนี้ลูกค้าก็จองเอาไว้แล้วครับผมขอบพระคุณอย่างสูงนะครับ ถัดมาเป็น M 5000 อันนี้ยังว่างอยู่นะครับ ราคาอยู่ที่ 329,000 บาทนะครับวันนี้เก็บงานให้เรียบร้อยแถมส่งครับ M 5000 SU แล้วก็ M7040 คันนี้ลูกค้าก็จองเอาไว้แล้วนะครับท้ายสุดนะครับ ก็ ทั้งหมดก็อยู่ที่30 32ส่งไป1เหลือ31แล้วก็ติดจองอีก8นะครับ ก็เหลืออยู่20กว่าคันพอได้เลือกนะครับ ก็อันนี้ก็เป็นการอัปเดตรถของร้านเคสแทรกเตอร์อำเภอหนองกี่จังหวัดบุรีรัมย์นะครับให้ คุณลูกค้าได้รับชมนะครับ เป็นคลิปส่งท้ายปี นะครับ ก็ปีหน้าว่ากันใหม่นะครับสำหรับคลิปนี้ ทางร้านก็ขอบคุณลูกค้าทุกท่านที่ให้เกียรติติดตามรับชมนะครับ ผมขอบคุณครับ สวัสดีครับ